พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
คิดอย่างไรวาดอย่างนั้น ในชีวิตของเราแต่ละวันจะพบเหตุการณ์และสิ่งต่างๆมากมาย บางเรื่องก็น่าประทับใจ สนุกสนาน สวยงาม มีความสุข บางเรื่องก็สะเทือนใจ ทำให้เกิดความรู้สึกซึมเศร้า นักเรียนสามารถนำอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ มาถ่ายทอดด้วยการวาดภาพลายเส้นแล้วลงสีไม้หรือสีน้ำง่ายๆนะครับ ภาพวาดสามารถถ่ายทอดโดยเพิ่มเติมหรือตัดทอน แสดงออกด้วยเส้น สีสัน และความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยนะครับ ภาพเหมือนจริงทุกอย่างแต่ไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งใด ภาพที่วาดถ่ายทอดความรู้สึกที่แสดงออกด้วยเส้นและสีนี้ เป็นงานทัศนศิลป์ที่มีคุณค่าทางด้านอารมณ์และจิตใจนะครับ บางครั้งนักเรียนอาจบันทึกสิ่งที่พบและประทับใจด้วยกล้องถ่ายรูป แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับภาพที่นักเรียนวาดจากความรู้สึกและแรงบันดาลใจ ก็จะเห็นได้ถึงความแตกต่างนะครับ เมื่อคุณพ่อและคุณแม่พาเราไปเที่ยว และเราเกิดความรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆรอบตัว เราสามารถถ่ายทอดความคิด ความรู้สึกนั้นเป็นเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว โดยนักเรียนควรกล้าวาดตามความรู้สึกของนักเรียนเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะวาดไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ภาพของจริงบางภาพดูสวยดี แต่สียังไม่สดสวยถูกใจ เมื่อนักเรียนวาดภาพอาจลงสีเพิ่มเติมให้สีดูสดใสขึ้น เพราะการสร้างงานศิลปะไม่จำเป็นต้องลอกเลียนทุกอย่างจนเหมือนภาพถ่ายจากกล้องถ่ายรูป ดังนั้นนักเรียนควรวาดไปตามความรู้สึก ซึ่งจะทำให้ภาพออกมาดีนะครับ ภาพที่นักเรียนวาดของจริงอาจดูรกรุงรัง นักเรียนก็สามารถตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกได้นะครับ สังเกตจากภาพถ่ายที่แขวนอยู่กับภาพบนกระดานนะครับ การจะวาดภาพแบบที่ตาเห็นใจรู้สึก แล้วถ่ายทอดเรื่องราวออกมานั้น ต้องกล้าตัดสินใจ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ กระดาษวาดเขียน หรือสมุดวาดเขียน ปากกาลูกลื่น หรือดินสอดำ สองบี สีไม้หรือสีน้ำ ซึ่งใช้แม่สีสามสีก็พอ จานสี ถ้วยใส่น้ำ และพู่กันนะครับ ตัวอย่างเช่น วันนี้วันเกิดได้ขนมเค้กน่ารับประทานมาก ต้องวาดเก็บไว้ดูก่อนที่จะรับประทานหมดนะครับ ดังนั้นเราต้องลงมือวาดทันที วาดรูปคร่าวๆก่อน แล้วค่อยเติมรายละเอียด ลงสีนิดหน่อยอย่ามาก หรือวาดภาพถ่ายทอดความประทับใจในอิริยาบถอันน่ารักของเจ้ามอม ลูกสุนัขตัวโปรดของเรานะครับ ถ้าเป็นภาพที่เคลื่อนไหวแบบนี้ ตากับมือต้องสัมพันธ์กันจึงจะวาดได้นะครับ ก่อนที่เราจะวาดภาพสิ่งที่เราเห็นนั้น เราต้องจับลักษณะของรูปร่างหลักๆ ของสิ่งนั้นให้ได้ก่อน แล้วจึงวาดคร่าวๆ ลงบนกระดาษ ซึ่งตัวอย่างในที่นี้จะเป็นการวาดภาพเหตุการณ์ไปเที่ยวทะเล เมื่อได้ภาพโดยรวมคร่าวๆแล้ว จึงเก็บรายละเอียดในส่วนหลักของภาพนะครับ จากนั้นเก็บรายละเอียดที่เป็นส่วนประกอบย่อยของภาพให้สมบูรณ์ แล้วระบายสีให้สวยงาม โดยจะเลือกใช้สีไม้ สีน้ำ หรือสีเทียนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีชนิดใด และคิดว่าสีชนิดใดเหมาะกับภาพที่วาด แล้วเราก็จะได้ผลงานที่มีคุณค่า อันมาจากความคิดสร้างสรรค์ของเราเองนะครับ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเรามีมากมาย บางอย่างน่าตื่นเต้น บางอย่างเห็นแล้วประทับใจ การวาดภาพถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจากเหตุการณ์ในชีวิตจริงมีสองลักษณะคือ การวาดภาพจากความจำ เมื่อนักเรียนเห็นสิ่งที่ประทับใจ ต้องรีบจดจำรายละเอียดของสิ่งนั้น ทั้งรูปร่าง รูปทรง สี และพื้นผิว เพื่อนำมาถ่ายทอดเป็นภาพในภายหลังนะครับ การวาดภาพทันทีที่เห็นนั้น เพื่อเป็นการเก็บภาพความประทับใจไว้ทันที เช่น เมื่อเห็นนกสีสวย น่าประทับใจ เห็นกระรอกหางฟูบนคบไม้ ภาพแบบนี้ต้องใช้การตัดสินใจในการวาดที่รวดเร็ว ซึ่งดินสอและปากกาลูกลื่น เหมาะสำหรับการวาดทันทีที่เห็นนะครับนักเรียน หากเราเห็นคุณพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อย่างสบายใจ เราอยากจะวาดภาพนี้ ก่อนอื่นต้องดูภาพรวมๆ แล้วใช้ปากกาหรือดินสอวาดทันที ภาพจะดูมีชีวิต แม้ไม่เหมือนทีเดียว แต่ก็เป็นภาพที่ได้จากความรู้สึกที่ตั้งใจถ่ายทอดนะครับ หรือจะเป็นภาพต้นไม้ในกระถางออกดอกน่าตื่นเต้น เราก็สามารถวาดถ่ายทอดความรู้สึกดีๆได้นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างขั้นตอนการวาดเลยนะครับ เริ่มจากวาดรูปคร่าวๆก่อนนะครับ จากนั้นเพิ่มรายละเอียดของภาพให้มากขึ้น ตามภาพเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะลงสีและเก็บรายละเอียดที่เหลือกันนะครับ เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะได้ภาพวาดกระถางต้นไม้แสนสวย เป็นของขวัญให้เพื่อนๆ หรือมอบให้แด่คุณครูแล้วนะครับ การวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ เหล่านี้มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะครับ ทั้งผู้วาดและผู้รับ หากนักเรียนเห็นหน้าเพื่อนๆที่โรงเรียน แล้วเกิดความคิดอยากถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด นักเรียนก็สามารถทำได้ ด้วยการใช้ปากกาหรือดินสอวาดเป็นเส้นง่ายๆ จับอารมณ์และความรู้สึกตลอดจนรูปทรงของใบหน้าที่แตกต่างกัน จะได้ทั้งความสนุกและเพลิดเพลิน เสร็จแล้วระบายสีไม้หรือสีน้ำก็ได้นะครับ ในการวาดภาพใบหน้าคนแบบนี้ จะใช้วิธีวาดทันที ไม่เขียนเขียนลบๆ ใจต้องกล้า ตาจับจุดให้ได้ แล้วใช้มือวาดให้สัมพันธ์กับสิ่งที่ตาเห็น แม้จะวาดภาพไม่เหมือน แต่ก็ได้ลักษณะของบุคคล และได้อารมณ์ของภาพนะครับ